ด้วยกับผมนะชอมพูดไฟครับผม โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะออกแล้วเป็นไงล่ะ ผมบอกได้เลยว่าระดับมืออาชีพหรือระดับโลกเสียงตัวนี้ไม่ธรรมดาผมบอกได้เลยครับลูกทุ่งหมอลำอินดี้พ็อปแจ๊สล็อกได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญคือมีปุ่มกดเพื่อผสมเสียงได้อีกโอ้โหคือแบบผมบอกได้เลยว่าเมื่อคืนนี้ผมเอาไปเล่นมากับตู้ Marshall ตู้นี้นะครับผมบอกได้เลยครับคนทั้งงานในอึ้งเลยเฮ้ยเสียงกีตาร์น้องผ่าน สายแจ็คเส้นเดียวไม่ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น เข้าตรงหน้าตู้แล้วเปิดแตกตู้เป็นขั้นครั้นแล้วเล่นเสียงประมาณนี้ ออกแบบเฮ้ย มันออกเนื้อจริงๆผมบอกได้เลยว่าใครพลาดตอนนี้ผมบอกได้เลยพลาดเอาจริงๆครับตอนนี้เป็น Deluxe ด้วยอ่ะคุณดูหัวก็รู้แล้ว Deluxe American Deluxe นี่นะครับนะเราขายกันเขาเรียกว่าตามสภาพนะ fret ก็มีแบบว่าสึกบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับนะเราก็ก็เรียกว่าแต่งให้ใช้งานได้แบบปกติเลยนะครับใช้งานได้ปกติและที่สำคัญนี่ลูกบิดล็อกสายเดิมๆหมดครับตัวนี้นะครับนี่เลยครับนะปีนี้ตัวนี้เป็นปี สองพันเก้า ยู เอส เอ นะครับ ยี่สิบสอง fret นะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่ pickguard สวยๆนะเห็นกีตาร์แล้วนึกถึงพี่โจ๊กโซคูนี่ คอนะครับ คอนี่เมเปิลแบบยาวๆชิ้นเดียวเลยนะ ยาวๆชิ้นเดียวเลยนะไม่ต้องมีแปะเลยนะครับยาวๆเลยแล้วก็ นะ selector ห้าทางอยู่แล้วนะครับเป็น single single hum หูโคตรกว้างนะครับแล้วที่สำคัญจะกว้างมากกว่านั้นคืออย่างที่ผมบอกไปคือเนี่ยตรงปุ่ม volume มันไม่สามารถตัวกดเพื่ออะไรกดเพื่อผสมปิกอัพนะครับผสมเสียงแต่ละปิกอัพได้อีกนะครับสมมติแก๊กบนเนี่ยนะครับผสมหนึ่ง สองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนประมาณแบบว่าเขาน่าจะกลับ phase ข้างในอะไรเงี้ย phase หมายถึงว่า phase นะ phase phase ของปิกอัพประมาณนั้นนะผมไม่แน่ใจนะครับต้อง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 ดูในคู่มือหรือศึกษาใน Google อีกทีแต่เสียงเนี่ยมันแบบมันแบบ ทำไมผมต้องเล่นหมอลำให้ดู เพราะว่าอะไร คือหมอลำเนี่ยมันมาจากเนื้อกีตาร์แล้วมันก็ค่อนข้างจะชัดเจน โอ้โห มันบดบังเจ้า MOOER จี อี สามร้อย ผมไปทันทีเห็นไหมครับ ผมบอกได้เลยว่าใครพลาดตัวนี้ ผมบอกได้คุณพลาดจริงๆนะ คุณหา Fender แบบว่าแบบเนี้ยแบบโหยากเลยนะครับ มันมีเนี่ยนะ มันมีดีๆหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าใครที่ดูคลิปผมไปเนี่ย คือผม set up เปลี่ยนสายให้เรียบร้อยนะครับ set up ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสายเนี่ยในคุณดูนะ ไปซื้อตามร้านมือสองญี่ปุ่นได้เลย เขากล้าเอามือเขาเนี่ยถูแรงๆแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะดู เขากล้าหรือเปล่า เห็นไหม เพราะอะไร เพราะเราเปลี่ยนสายให้คุณจริงๆ เห็นไหม นี่เราทำให้ดูเลยว่านั่นใครซื้อกับเรา เราเป็นคนที่รักษาอุปกรณ์นะครับ ไม่ใช่รักรอเรือนะ รัก เอ้ย ไม่ใช่รักรอลิง รักรอเรือ คือรักษาบำรุงให้มันดีที่สุด แล้วเสียงเนี่ยมันดี มันตอบคุณอยู่แล้วว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ อ่า จะมีสักกี่คนเลยที่แบบว่า เฮ้ย รีวิวเปลี่ยนสายให้ด้วย เฮ้ย รักษาบำรุงกีตาร์คือแบบคุณเอาไปในคุณแบบว่า อย่างน้อยสุดคุณเอาไปตั้ง catching ให้เหมาะกับคุณนะ ผมสายต่ำต้องบอกได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเล่นแบบสายสูงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ดันดันดันแล้วมันจะแบบว่าถ้ามันมีวัดเฟดมากก็แต่งได้นะครับผมของผมอนุญาตให้แต่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าวิดีโอคอลกับเอ้ย แล้วก็ดราม่ากันอีกนะครับนะ <laughs> พอดีซื้อกีตาร์มานะครับนะ แล้วจะไขเอ่อไขไขหย่องตรงนี้นะครับทำไมพี่ไม่วิดีโอคอลหาผมก่อนโอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อย่าให้เอ่ยชื่อครับเอ่ยชื่อยังไงอายถึงนั่นนะอย่าให้เอ่ยชื่อ <laughs> มีด้วยเหรอซื้อกีตาร์สมมติคุณซื้อกีตาร์ไปเนี่ยอะ เล่าฟังสมมติคุณซื้อกีตาร์ไปคุณอยากจะปรับแต่งตรงหย่อง คุณจำเป็นไหมที่จะต้องวิดีโอคอลหรือบอกเจ้าของกีตาร์ก่อนว่าคุณจะทำการไขแล้วจำเป็นไหมครับคุณช่วยตอบผมหน่อยฮะ จำเป็นหรือเปล่า ไม่จำเป็นผมตอบได้เลยไม่จำเป็น นะ แล้วมากดมาเคืองผม <laughs> ว่าเอ๊ะทำไมก่อนไข นะ ทำไมไม่คอหาเขาเฮ้ยนี่ก็มีเหรอวะ <laughs> คนเดี๋ยวนี้โหนะไม่ต้องเอ่ยชื่อเดี๋ยวอายเอาจริงๆนะผมกล้าพูดผมผมคนตรงๆด้วยไม่คอมเมนต์มาเลยนะจริงๆผมคนตรงด้วยนะครับซื้อของผมไปเนี่ยคุณขายได้ทุกตัวเพราะว่าอะไรนี่น้ำมงน้ำมันเรามีฉีดทำความสะอาดให้คุณเรียบร้อยคุณไม่ต้องห่วงนะมันจะหวานมันจะอะไรไม่มีทางแน่นอนนะเพราะว่าเราเนี่ย set up แล้วเขาเรียกว่า เช็คดูทุกอันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะมันไขได้อยู่แล้วนะครับนะไอของไม่ดีของไม่อะไรเราไม่เอามารีวิวหรอกเสียเวลาเราถูกปะแล้วที่สำคัญคือเราเนี่ยเราซื้อของมาเยอะเรารู้ได้เลยว่าลักษณะคนขายของหรือคนอยากขายหรือคนใจร้อนหรือคนที่บอกว่าชัดเจนมากๆอะไรเนี่ย เป็นยังไงผมบอกได้เลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่โคตรชัดเจนมากๆจริงๆอันนี้เรื่องจริงครับผมซื้อของมาเยอะแม้กระทั่งตัวนี้ก็เหมือนกันผมซื้อมาเยอะหลายๆอัน F ฟงเอฟเฟกที่บอกว่าใช้ได้ใช้ได้เนี่ยมาถึงอ่ะปุ่มพังมั้งอ่ะรวนแหง ไม่บอกเลยเอาจริงๆครับผมเจอเยอะผมถึงกล้าพูดไงว่าถ้าคุณชัดเจนมากพอเนี่ยทำคลิปแบบนี้มา อ่าทำคลิปแบบนี้มาดูเลยนี่นะครับเนี่ยผมถึงบอกว่าการซื้อของเนี่ยอย่ามองที่ราคานะครับเราราคาเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่คุณมองไปถึงจิตใจของผู้ขายหรืออ่าการรีวิวต่างๆคุณต้องมองไปถึงตรงนั้นนะครับเออนะครับเพราะผมเจอมาเยอะนะพี่ปกติพี่ปกติมาถึงต้องเปลี่ยนสาย setup ใหม่หมดอะไรใหม่บางทีเนี่ยนะครับมันมันก็แบบเฮ้ย ไม่มีใครจริงใจ เหมือนผมมากที่สุดแล้วผมกล้าพูดได้แล้วจริงๆ <laughs> จะดราม่าก็ได้นะผมไม่ได้ซีเรียสแต่ผมพูดจริงๆ คนที่จริงใจมันมีน้อยไงถูกไหมครับเฮ้ยเปลี่ยนสายเออสายมาถึงโหสายเป็นสนิม เยอะแยะนะไม่ใช่เฉพาะตัวนี้เยอะแยะหมดสายเป็นสนิมอะไอ้นี่ดังคอกแคกไอ้นี่เบ็ดไปมั่งไอ้นี่ไม่หมุนมั่งหมุนไม่ได้มั่งอะไรบ้าง เห็นไหมต้องเอามาแก้ไขแต่คุณซื้อกับผมเนี่ยผมเรียบร้อยเนี่ยผมแก้ไขแล้วก็ผมปรับปรุงให้เนี่ยมันมันได้ทุกอันเนี่ยเห็นไหมอันนี้ตัวอย่างสมมตินะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าถ้าคุณจะซื้อของกับใครคุณดูที่จิตใจเขาเลยว่าจิตใจเขาเป็นยังไงและ ลักษณะการพูดเขาเป็นอย่างไรมั่นใจหรือเปล่าคุณจะซื้อของสักคนเนี่ยคุณมั่นใจกับเขาหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับซื้อกับผมผมมั่นใจผมกล้า confirm เลยเนี่ยมีคลิปยืนยันการันตีเนี่ยใช้งานได้ปกติจอเจอไม่มีผ้ามัวเลขเลิกกดได้ปกตินะทุกอย่างเสียงเสริงออกปกติผมกล้าการันตีได้เลยและกีตงกีตาร์ผมเปลี่ยนสายหมดนะ โอ้ยเสียงอย่างนี้คุณเอ้ยอยู่ไม่นานเอาจริงๆผมบอกได้เลยราคาที่ผมลงไปคุณอยากได้เท่าไหร่คุณว่ามาเลยเอาที่ผมไหวคุณไหวนะเพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนสายแบบว่าสายเคลือบให้เลย แล้วคุณดูเสียงมันคุณดูเสียงมันก่อนนะ เนี่ยคุณดูเสียงมันนี่เห็นไหมอันนี้แค่เสียงคลีนนะยังไม่ได้เสียงแตก อันนี้เป็นเสียงออกแนวครันๆแบบว่าโอเวอร์ใจ โอ้โหเสียงแตกอ่ะ โอ้ยสุดจริงบอกได้เลย อื้อหือ โอ้ยเนียนจัดขนาดบอกนะผมบอกเลยมันดีตั้งแต่เสียงคลีนแล้วตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าอย่าช้า ช้าอดนะครับแลก turn ได้คุณมี Helix หรือคุณมีกีตาร์นะครับที่คุณไม่ได้ใช้หรือว่ามันอาจจะเก่าของคุณแต่มันอาจจะใหม่สำหรับคนอื่นนะครับนะเอามาแลกมา turn ได้อีกเนี่ยมันโคตรใจดีอะคุยง่ายชัดเจนแล้วจริงใจที่ผมพูดมาอย่าไปดราม่านะไม่ใช่นะคือผมพูดมาจากใจแล้วด้วยความจริงใจที่สุดนะครับเพราะผมขอเป็นคนหนึ่งเลยในโลกออนไลน์ที่โคตรจริงใจสำหรับคุณเปลี่ยนสายคือเปลี่ยน set up คือ set up นี่ผมบอกได้เลยว่า แน่นอนนะผมนะมันต้องทำให้ดีที่สุดก่อนที่เราจะส่งมอบไปคนอื่นเนี่ยนี่คือนิสัยผมเลยนะไม่ใช่แค่การกระทำนะมันคือนิสัยเลยสันดานเลย คือ คือพูดง่ายๆถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคือมึงยังเล่นไม่ได้ดีเลยแล้วมึงจะไปให้คนอื่นเขาเล่นได้ไงถูกปะ เออถูกไหม คือมึงต้องเล่นดีก่อนดีมึงต้องชอบก่อนดิถ้ามึงไม่ชอบมึงไปให้คนอื่นเขามันก็ไม่ชอบอ่ะถูกปะเออนะครับ แล้วดีเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเอาเครื่องก็ลองกองแกงมาไม่ใช่นะนี่ตู้ Marshall Fender Mesa อะไรต่างๆ Mig เนี่ยผมพยายามเอามาให้หมดเอามาให้คุณเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันมีเครื่องดีจริงๆแล้วมันก็ทำให้เห็นได้จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่ใช้สายตรงสายแจ็คเนี่ยเนี่ยผมเขย่าให้ดูเลยไหม เห็นไหมไม่มีก๊อกแก๊กครับคุณใช้อย่างดีนี่เห็นไหม นี่แหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพนะครับผมบอกได้เลยนะผม set up เนี่ยคุณเขาเรียกว่าคุณไปเล่น backup ระดับโลกได้เลยเอาจริงๆอาจจะพูดเสียงคอร์ดอ่ะผมผมให้ดูอันนี้เปิดสุดจะไม่หอนเลยเห็นไหมเอาเวลาเล่นดู เห็นไหม เงียบกริบเลยเห็นไหมระดับโลกเขาต้องการความเป๊ะครับคุณไม่ใช่ลองกองแกงปออีทอาร์ตหอนอีทอาร์ตฮัมจีโอ้โห คุณไประดับโลกไม่ได้นะครับมันอย่าอย่าเทียบเลยไม่ได้เลยนะครับไปไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเปิดมานิดนึง เห็นไหม เปิดมานิดนึงก็มีเสียงแบบว่า เห็นไหมอ่ามีเสียงเข้ามาหน่อยอ่าเวลาคุณจะเล่นคอร์ดคุณก็ เห็นไหมเนี่ยมันก็จบเลยนะครับนี่นะครับนี่คือการ set up ระดับ JUMBOH GUITAR FIRE นะผมบอกได้เลยว่าดีแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงๆด้วยนะครับจัดไปพูดมากหน่อยแต่อร่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าเราพูดในสิ่งที่เราทำได้เท่านั้นอันไหนเราทำไม่ได้เราจะไม่พูดนะครับเนาะอ่านะคนจริงต้องแบบนี้นะครับแล้วคุณซื้อของเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ซื้อกับคนจริงคุณจะได้ของจริงและซื้อกับมืออาชีพคุณก็จะได้ความมืออาชีพด้วย จัดไปครับ